ตาดำ ทำนา ตาไป ไถนา นาที สีดำ ขำดี มีรำ นา นาดำ จำคำ จำปี เกเร
ปีจอ ขอดู ชูมือ ถือดี ลีลอ งอมือ อืออ พอดีตำตอ จอแจ แลดู ถือแห แบมือ ถือกระทะ ถือดีดี สีมอมอ มาลออา จะมาขอ ปอกะเจ้า เอามือถือ มะละกอ หากำไล กาสีดำ รำดีดี หากำยำ ทำจำเจ เทกะทะ จะทำดี ตาสีดำ หูเบาเบา ดูเขาทำนา ทายาสีดำ ปีจอ ขอดู ชูมือ อืออ ลีลอ งอมือ อืออ พอดี ตามตา จอแจ แลดู ถือแห แบมือ ถือกระทะ ถือดีดี สีมอมอ มาลออา จะมาขอ ปอกะเจ้า เอามือถือ มาละกอ ตาดำ ทำนา พาไป ไถนา นาเฮ สีดำ ขำดี มีลำ นาดำ จำคำ จำเจ เกเร หากำไล กาสีดำ รำดีดี ขากำยำ ทำจำเจ เทกะทะ จะทำดี ตาสีดำ ถูเบาเบา ดูเขาทำนา ทายาสีดำ
สระเออ โอกือเกอ จอเจอเจอ ปออือปือเปอ ขออือเสือเสือ ขออือเผอเผอ ขออือเถอเถอ เถออเถอเถอ มออือมือมือ ตออือลือลือ มอมออือมือถอถือมือถือ
อา อามานา อามีนา นามีงู นามีปู กาดูปู งูดูปู มานีมานาอา กา
อาลูก
อา
มี นา นา มีงู นา มีปู กาดูปู งูดูปู มานี มา มา มา
มานี
มานี
มา
มานาอา
อามีนานามีดูงู นามีลูปู กาดูปู งูดู ปู มานี